ก็ไปเอาเค้กนะคะมากันเลยแล้วก็ทาสีฟ้าด้านบนนะคะ ปาดครีมสีฟ้าเข้าไปด้านบนก่อนนะคะ เอาให้ทั่วนะคะ ขอบเนี่ยใช้แค่แบบว่าสีฟ้าครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันเป็นทูโทนนั่นเอง เราก็ปาดครีมลงไปเลยสีฟ้าให้เรียบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สีขาวนะคะ ลงพื้นลงไปด้านล่างก็คือจะเป็นขาวแล้วก็ฟ้าขึ้นมานะคะ ปาดครีมให้เรียบค่ะ เราก็จะได้สีด้านข้างที่จะเป็นทูโทนแบบสีฟ้าแล้วก็สีขาวนั่นเองค่ะ ได้ฐานแล้วก็เอาตุ๊กตามานะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมานะคะ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แล้วแต่เราก็ใช้อุปกรณ์เสริมมีไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเค้กเนี่ยมาหลบไว้ก่อน เรานำมัชเมลโล่นะคะ ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ ก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ เราก็หยิบเขาออกมาค่ะ เราจะทำประมาณ สาม ตัวนะคะ เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ปักลงไปให้มันเป็น ในส่วนของที่มัน มันเป็นการต่อหัวกับตัวนะคะ ต่อเข้าไปเข้าด้วยกันนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ สาม ตัวนั่นเอง ตัวที่สามก็จะตัดปลายแหลมหน่อยนึง เพราะว่าเขาจะเหมือนแบบจะมีหมวกใช่ไหม ตัวที่เอลซ่าเขาแบบว่าสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เสียบไปให้ครบเลย สาม ตัวนะคะ จัดแต่งเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้ทรงที่ต้องการนะคะ นี่ ก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวพิเศษจะหัวสูงหน่อยสามชั้น แล้วเราก็ทำแขนค่ะ ก็ทำแขนตัดด้านข้างออกนะคะ แล้วก็เอาปลายออกนิดนึงให้เหมือนว่า เออ เป็นมือ เป็นแขนนะคะ จัดการทำทั้งหมดเลยนะคะ สามตัวแล้วก็ลงสีลงหน้าลงตาลงผ้าพันคออะไรต่างๆ เราใช้เป็นบัตเตอร์ครีมทาลงไปนะคะ จากนั้นเราก็มาวางตัวตุ๊กตากันเลยค่ะ เราเอาครีมนะคะ บีบลงไปที่ฐานอย่างนี้นะคะ วนลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ปักลงไปนะคะ ให้มันอยู่ริมๆนิดนึง แล้วก็โบกครีมอีกทีนึงนะคะ ใช้สวยๆนิดนึง แล้วเราก็ปักตัวที่มันเป็นน้ำตาลรูปหิมะนะคะ สีฟ้ากับสีขาวลงไปค่ะ ปักลงไป บางอันที่มันเป็นเล็กๆนะคะ เราก็หักเขาเอาค่ะ แล้วเราก็ปักลงไปอย่างนี้ ทั่วๆ กระจายให้มันค่อนข้างที่จะเว้นวรรคในระยะที่เท่าๆกันนะคะ ปักไปเลยจ้ะ แล้วก็โรยมุกนิดหน่อย มุกออกสีฟ้าๆ ใครมีสีขาวก็ใช้สีขาวได้นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในโทนฟ้าขาวอย่าให้เกินนะคะ ตัวนี้นะคะก็โรยเก็บขอบฐานด้านล่างนั่นเองจ้ะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เห็นขอบของเค้กนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้โรยเก็บด้านล่าง ดูเทคนิคนะคะ ว่าเราเอามือป้องไม่ให้เขาร่วงหล่นลงมานะคะ แล้วเราก็จัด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 เขาแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเอาตุ๊กตาที่เราทำนะคะ เป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ ทำจากมัชเมลโล่นะคะ มาปักไว้ด้านข้างทั้งสองด้านนั่นเองค่ะ เอามาปักไว้เลย แบบนี้ นี่ก็จะมีบริวารเป็นตุ๊กตาหิมะนั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องเอามาปักเขาไว้ข้างๆตัวเอลซ่านะคะ เป็นเพื่อนกันยามเหงาเนอะ ใช่ไหม ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อย เลื่อนนิดนึงนะคะ นี่ สังเกตนะคะว่าจมูกเขาจะต้องแหลมนิดนึง แล้วก็ตัวแขนนะคะ ก็จะใช้ไม้ไม้จิ้มฟันเราเนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะมาแต่งเป็นตัวแขน นี่ แล้วก็จะได้เอลซ่าลักษณะนี้นะคะ อาจจะตกแต่งมุกอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อเติมเต็มช่องว่างนั่นเองนะคะ แค่นี้เลยนะคะ แต่งนิดนึง ขยับเขานิดหน่อยไม่ให้เขาแบบว่าล้มง่ายนะคะ แล้วก็ปักป้าย Happy Birthday ลงไป ซ่อนเอาไว้ในระหว่าง ตัวผ้าของเอลซ่าด้านหลังก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ทำกันง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าใครอยากให้หยกทำเค้กอะไรนะคะ ก็บอกกันมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นเค้กเอลซ่าก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ